เมธาวินีคำนวณ เด็กหญิงดารารัตน์อินพัฒน์ เด็กหญิงหาตการเจริญรูป เด็กหญิงสุชาวดีชุมมี เด็กหญิงณัฐวารีชำนาญ
ขอเสียงปรบ
หญิงวิภาสิริช่างคิดค่ะเลยค่ะบางรูปเกมนะคะ
ตำบลบางรูปนะคะได้แก่นายทิติวิทย์คงทองค่ะและนางจิราพรปุยสกุลค่ะ
ค่ะกีฬาครั้งนี้
โรงเรียนแถบเราเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะ ผู้ที่ถือป้ายองค์การบริหารส่วนตำบลบางรูปนะคะได้แก่นายทิติพงศ์พานพุ่มเงินนางสาวอธิตยาขวัญนางสาวมณีรัตน์หอมรูป และฉาบ พระฉายาลักษณ์ราชินีนะคะนางสาวสุวนันท์ช่างคิดค่ะ
ปินชัยรัตน์เด็กหญิงนิชานาฤติการธรรมฉายาลักษณ์และก็เป็นขบวนสวยงามนะคะ เป็นนักเรียนชั้นอนุบาลของโรงเรียนวัดประดิษฐ์ ภูมิพัฒน์เกื้อหนุน ผู้ถือพานพุ่มนะคะเด็กชายชนินเจริญรูปเด็กหญิงพวีนุชหนูเนตรค่ะ
ค่ะที่กำลังจะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขบวนนี้จะมี อ่า มีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะคะครูพึ่ง สวยงามมากเลยค่ะ
แข็งแรงมากเลยแต่ละคน
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะพื้นกันเลยทีเดียว
โอ้
ค่ะ กำลังเข้ากำลังเคลื่อนสู่หน้าประธานนะคะ
เมื่อกี้เราเจอตัวเล็กๆฤดีนินทรกิจค่ะ สู้ เด็กหญิงผู้สูงอายุนะคะผู้ถือป้ายนะคะเด็กหญิงใยแก้วแกมจันทร์ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะยังแข็งแรงมากนะคะมี มีโชว์ด้วยนะคะครูพึ่ง ต่อไปนะคะเป็นขบวนของอสมตำบลบางรูปค่ะ ผู้ถือป้ายนะคะนางวิลาบ้านคลองเกลียงค่ะนางสาววรารัตน์คล้ายทองคำอสมรพสตบ้านไสร่าค่ะ
นางสาวอังคณาดำดีค่ะ
ต่อไปเป็นขบวนนางรำนะคะซึ่งประกอบด้วยอสมแล้วก็ ชาวบ้านนะคะของรพสตบ้านไสร่าค่ะ เปิดสนามด้วยนะคะครูพึ่ง
ใช่ค่ะ พร้อมเพรียงกันมากนะคะคุณเหมียว
ใช่แล้วค่ะสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะวันนี้
ใจชื้นเลยค่ะ
ใช้กัญชาอย่างปลอดภัยและเหมาะสมค่ะ ขบวนพาเหรดของรพสตบ้านคลองเกลียงนะคะดรัมเมเยอร์ไม้ที่หนึ่งนางสาวนิติคุณหงทองนักวิชาการสาธารณ ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะคะนายสงัดผลสดประธานอสมหมู่ที่เจ็ดค่ะนางสมาพรแก้วเจืออสมหมู่ที่เก้าค่ะ หมู่ที่เจ็ดนายจรงชนะพจน์อสมหมู่ที่สามนายวิเชียรทองสำริดอสมหมู่ที่สี่ค่ะ ธงสีเหลืองนะคะนางสุจินเชื้อคุณชาติอสมหมู่ที่เก้านางสะอื้นพันธวีอสมหมู่ที่แปดนางอสมหมู่ที่เก้าค่ะ
บางรูปเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ครั้งนี้นะครับก็ถือว่าได้รับความร่วมมือ จาก
พาเหรดของรพสตบ้านคลองเพียงนะคะ นำทีมโดยนางสาวจุฑารัตน์ทิพยานผอรพสตบ้านคลองเพียงและคณะเจ้าหน้าที่นะคะ นางอุไรวรรณขวัญเมืองประธานอสมรพสตบ้านคลองเพียงและประธานอสมตำบลบ้านบางรูปค่ะ เดินสวยงามนะคะนางสาววารุณีสุขจิตพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนางวัน นางวันวดีสวนเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญการ เมื่อตะกี้ที่ผ่านไปนะคะเป็นป้ายรณรงค์เรื่องไข้เลือดออกโควิด สิบเก้า และเรื่องกัญชา ของอสมรพสตบ้านคลองเพียงนะคะครูพึ่ง
ใช่ค่ะ ที่กำลังผ่านหน้าประธานนะคะ จะเป็นดรัมเมเยอร์จากโรงเรียนบ้านบางรูปค่ะ
สวยงามมากเลยค่ะ
แล้วก็เป็นป้ายโรงเรียนผู้ถือธง
โรงเรียนพี่โรงเรียนน้องนะคะครูพึ่งสี่โรงเรียนนะคะวันนี้
ใช่ค่ะ ถือว่าอยู่โรงเรียน
ค่ะ
อ่าเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ของเรียนบ้านบางรูป
ดังท้ายขบวนพาเหรดนะครับ
ตอนนี้เสียงยังมี ตอนนี้
ปิดท้ายหลังขบวนนะครับก็
ส่งต่อมาให้ครูพึ่งเลยค่ะสำหรับโรงเรียนบ้าน
ค่ะ ต่อไปนะคะที่ได้ยินเสียงมาไกลๆนะคะ จะเป็น ขบวนพาเหรดจากโรงเรียนบ้านทุ่งกรวดนะคะ ประภาพรนะคะเด็ก ฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงเลยนะคะ จากคุณครูสุภวิทย์วชิรวรรณค่ะ สามนะคะ ได้แก่เด็กหญิงสุธิดาเพชรประพาน เด็กหญิงพัฒธิดาจิตบางอ่อน เด็กหญิงยานิสาจิตสำรวย เด็กหญิงอภัสราไรนารา เด็กหญิงวรินยุพาจันดี เด็กหญิงณัฐนันท์สำลีร่วง และเด็กหญิงทิติการภูลสวัสดิ์ค่ะ แสดงได้ความ
ล้วนแล้วถึงแม้จะเป็นโรงเรียนเล็กขนาดเล็กโรงเรียนขนาดใหญ่โรงเรียนขนาดกลาง แม้ว่าอยู่ในชุมชนห่างไกลก็ถือว่าเป็นโรงเรียนเรื่องของการกีฬาในเรื่องของ วิชาการนะครับวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้สร้างแล้วแต่เป็นลูกหลานของพี่น้องชาวตำบลบางรูปนะครับ
พร้อมเพรียงมากเลยค่ะ
ค่ะ ขวดเด็กชายภูรินัทอานนท์ ผู้ถือพานพุ่มนะคะเด็กชายอนิวัฒน์โกรนและเด็กหญิงไพศิษฐ์และเด็กหญิงยานนันท์นวลศรี และตามมาด้วยขนาดธงผู้อัญเชิญธงอักษร พระผู้ถือคำขวัญนะคะเด็กหญิงทิพยาแก้วคูณเด็กหญิงกันธิดาแก้วคูณค่ะ เมธาวินีแจ้งสว่างและเด็กหญิงลวิศราภครัตน์ค่ะ
ใช่ไหมคะครูพึ่ง
ค่ะ ค่ะ ต่อไป เด็กหญิงกุชาเพชรอาวุธและเด็กหญิงวนิดาไกรนาราค่ะ ณัฐวุฒิแก่นสารและเด็กชายธนาแตงอ่อนค่ะ ตามด้วยเชียร์ลีดเดอร์จำนวนสิบคนนะคะ การชื่นใจเด็กหญิงอาชิตาจันสีมาเด็กหญิงนิติตาจันทพันธ์เด็กหญิงกิติยาดาขวัญเมืองและเด็กหญิงรัตตาปรีดียานนท์ค่ะ เชื้อคุณชาติค่ะ ขบวนสวยงาม
ปิดปิดท้ายขบวนแล้วใช่ไหมครับ
ขบวนสวยงามของโรงเรียนบ้านทุ่งกรวดนะคะ จะมีจำนวนทั้งหมดนะคะ สองร้อยสามสิบ คน ออกแบบและสร้างสรรค์โดยคณะครูและบุคลากรจากโรงเรียนบ้านทุ่งกรวดอำนวยค่ะ
ก็ ลงสู่สนามไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่าน เอาหน้ากองในการนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับคณะกรรม
เกียรติสู่แท่นพิธีเพื่อรับการกล่าวรายงานนะครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ชาติ ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน พร้อม สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางรูป พนักงานเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางรูป กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการกีฬาหมู่บ้าน ครูนักเรียน กลุ่มองค์กรต่างๆและพี่น้องประชาชน ตำบลบางรูป ขอขอบพระคุณ สองร้อยหกสิบห้า บางรูปเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ เพื่อให้นักเรียนและประชาชนได้ร่วมกันเล่นกีฬาอย่างทั่วถึง สอง เพื่อส่งเสริมสุขภาพพลานามัย ให้แข็งแรงสมบูรณ์แก่ประชาชนในทุกระดับ สาม เพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคี ให้เกิดขึ้นระหว่างหน่วยงานและชุมชน สถานศึกษา สี่ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ลดละเลิกอบายมุขสิ่งเสพติด ห้า เพื่อพัฒนาการด้านการกีฬาให้แก่ประชาชนทุกระดับ โดยการแข่งขันกีฬาบางรูปในปีนี้นะครับ ประกอบด้วยกีฬาประชาชน และกรีฑานักเรียน กีฬาที่ จัดให้มีการแข่งขันคือ ฟุตบอล ฟุตซอล วอลเลย์บอล เปตอง กรีฑา และกีฬาพื้นบ้าน เพื่อให้การแข่งขันบรรลุไปตามวัตถุประสงค์ดังกล่าว จึงได้กำหนดให้มีการแข่งขันกีฬาขึ้น ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม และวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระผมกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้ให้โอวาท และประกอบพิธีเปิดการแข่งขันบางรูปเกมประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า บางรูปเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ เพื่อเสริมสิริมงคล เป็นกำลังใจให้นักกีฬาและผู้เกี่ยวข้องสืบต่อไป ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลบางรูป พนักงาน เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางรูป กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน กับผมมีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬาตำบล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บางรูปเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ในวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลบางรูปผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่มีส่วนร่วม จะให้มีการแข่งขันกีฬาขึ้นในครั้งนี้และต้องขอชื่นชมทีมงานของตำบลบางรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลบางรูปทีมงานกำนันผู้ใหญ่บ้านทีมงานผู้บริหารสมาชิก ทีมงานสถาบันการศึกษาในพื้นที่ตลอดจนพี่น้องประชาชนนะครับว่าในวันนี้พวกเรานั้นได้มาสร้างความทรงจำดีๆนะครับได้มาสร้างสุขภาพให้แก่พี่น้องในพื้นที่ตำบลบางรูปนะครับเรื่องสุขภาพนะครับก็อยากจะเรียนพี่น้องอย่างนี้นะครับว่า ในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่นั้นพวกเราจะมองเห็นเฉพาะการ เสริมสุขภาพนะครับหรือว่าซ่อมแซมสุขภาพแต่เรานั้นละเลยในการที่จะสร้างสุขภาพไปนะครับในวันนี้นะครับถือว่าพวกเรานั้นได้มาร่วมกันบูรณาการในการที่จะสร้างสุขภาพให้มีความแข็งแรงนะครับการสร้างสุขภาพนั้นมีผลดีอย่างไรก็อยากจะบอกพวกเรานะครับว่าการสร้างสุขภาพนั้นเป็นการป้องกันและก็สร้างความเข้มแข็งให้แก่สุขภาพของเราในทุกด้านนะครับถ้าเราสร้างสุขภาพของเรานะครับสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคหรือว่าสิ่งเสพติดหรือว่าสิ่งอื่นๆนะครับที่เป็นอันตรายต่อร่างกายก็ไม่สามารถที่จะเข้าสู่ร่างกายของพวกเราได้ เราคงไม่รอที่จะซ่อมสุขภาพของพวกเรานะครับการซ่อมสุขภาพนั้นสิ่งที่นำมาเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะซ่อมได้หายหรือไม่นั่นคือปัจจัยส่วนที่สองในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการซ่อมสุขภาพเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ทุนทรัพย์ค่อนข้างที่จะเยอะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่พวกเราชาวตำบลบางรูปนั้นได้มาร่วมมือร่วมใจในการที่จะสร้างสุขภาพนะครับส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยทำไมต้องพูดอย่างนี้นะครับเพราะว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาคนช่วงทุกช่วงวัยนั้นมิติหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญก็คือมิติด้านสุขภาพพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่นั้นไม่มีโอกาสที่จะได้ออกกำลังกายแต่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานขององค์การบริหารส่วนตำบลบางรูปทีมงานของตำบลบางรูปทุกๆท่านนะครับที่พวกเรานั้นได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาในสิ่งนี้การกีฬาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับทั่วโลกเพราะจะทำให้พลานามัยนั้นสมบูรณ์แข็งแรงเมื่อกำลังของชาติมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็จะทำให้มีกำลังกายกำลังความคิดในการประกอบอาชีพการกีฬานอกจากจะทำให้สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงแล้วยังช่วยฝึกจิตใจให้รู้จักหน้าที่ความรักความสามัคคี ทั้งฝึกให้เกิดความกล้าหาญอดทนรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและกีฬาทุกประเภทมีกฎกติกาโดยเคร่งครัดกรรมการตัดสินก็ต้องมีความเที่ยงธรรมและจะทำให้แข่งขันการแข่งขันบรรลุตามวัตถุประสงค์และสำเร็จด้วยความราบรื่นสิ่งที่สำคัญนะครับกีฬานั้นก่อให้เกิดการสานสัมพันธ์และเกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะของพวกเรานะครับบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะครับกับผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาตำบลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บางรูปเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ณ บัดนี้ครับ